เอาละมันเปิดออกแล้ว
お楽しみいただいているかしら。
รู้สึกสนุกสุขสันต์หรือเปล่าที่รักของฉันทั้งหลาย
しぶとい坊やたち。
ช่างเป็นเด็กๆที่น่ารักและก็โง่เขลาดื้อด้านเสียจริงๆ
バルジェロさん、
บาเจโลใช่ไหม
会うのは3度目ですわね。
นี่คือครั้งที่3แล้วนะที่เราได้เจอกัน
これが最後だ、
แล้วมันก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้าย
ゴッドマザー。
ท่านหญิงเฮอร์มิเนีย
<laughs> そう言わないで。
อย่าพูดอะไรที่น่าเศร้าแบบนั้นสิ
気に入ってますの、
ฉัน
あなたのこと。
เพิ่งเริ่มที่จะชอบพวกแกแล้วแท้ๆ
これまでのことは互いに水に流しません。
เอาอย่างนี้ไหมล่ะ เราทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่กันดีกว่า
もし私の下で働いてください。
มาทำงานให้กับฉัน และฉันจะมอบความมั่งคั่งทั้งหมดที่แกต้องการให้
あなたの好きな薄汚い町を丸ごと買って差し上げますわ。
คือถ้าพวกแกต้องการเมืองเล็กๆสกปรกโสมมนี้ ฉันก็จะยกให้ถ้าแกต้องการแล้วก็
誰がお前なんかになびくかよ。
หัวหน้าของพวกเราเนี่ย คงจะยอมตายมากกว่าที่ทำงานให้กับแก
バルジェロさん、
อย่างนั้นหรอกเหรอ
いかあなたは賢明だと思っているのだ。
ฉันเชื่อว่าแกเนี่ย เป็นคนที่ฉลาดกว่านั้น บาเจโล
あんたこそ
แต่ท่านเองก็เป็นคนที่ฉลาดกว่า
賢いだろ。
เป็นผู้หญิงสาวที่ฉลาดกว่า
だったら俺の答えを知っているはずだ。
หมายความว่าท่านเองก็คงจะรู้คำตอบของข้าแล้ว
俺の仲間と同じさ。
ก็เหมือนที่พรรคพวกของฉันได้พูดไว้
ティツィアーノ。
ทิเซโน
この坊やも買おうとしたのだ。
ฉันก็พยายามที่จะซื้อไอ้หมอนี่เหมือนกัน
なかなか言うことを聞きません。
แต่ว่าช่างดื้อด้านเสียจริงนะไอ้หมอนี่
貧しさのあまりお金の価値を忘れたのかしら。
ฮ่าสงสัยแกจะจนซะลืมคุณค่าหรือมูลค่าของตัวเงินไปซะแล้ว
思い出すよう苦痛と粉をたくさん与えたのだけど。
ฉันก็อุตส่าห์มอบผงแป้งยาเสพติดและความเจ็บปวดให้ แต่มันก็ยังจำไม่ได้ จำถึงค่าของเงินไม่ได้ คือตอนเนี้ยคือกราฟิกมันเป็น pixel art เราอาจจะนึกภาพไม่เห็นชัดเจน แต่ว่าตอนเนี้ยทีเซียโนคือโดนอัดยาเกินขนาด แล้วก็โดนซ้อมโดนอะไร คือสภาพก็คงจะแบบดูไม่ได้ทั้งกายและใจนะครับผม
言葉すら忘れちゃったみたいね。
โอ้ เด็กที่น่ารักของฉันน่าสงสารที่จริง ตอนนี้ลืมแม้กระทั่งคำพูดแล้วเหรอ คือพูดไม่ได้แล้วเหรอ
ティツィアーノ！
ทีเซียโน
さあ、私に従う気になったかしら。
ตกลง พวกแกจะเปลี่ยนใจหรือยังล่ะ
ナパルジェロ、
หัวหน้าขอร้องละ
もういいだろう。
เราเห็นอะไรแบบนี้มามากพอแล้วไม่ใช่เหรอ
ヘルミニアの下でもクソでも何でもいい。
ผมไม่สนหรอก ว่าเราจะต้องทำงานกับนางแม่มดนี่หรือไม่
言うこと聞いてティツィアーノを返してもらおうな。
แต่ตอนเนี้ยเราจะต้องเอาตัวทิเซโนกลับมา นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่เหรอ ทำตามที่นางแม่มดนี่ขอเถอะ
あいつはああなるまで俺たちを売らなかった。
ทีเซโนโดนทุกข์ทรมาน โดนทรมานอย่างแสนสาหัสจนแทบเอาชีวิตไม่รอด แต่เขาก็ยังไม่ขายพวกเรา
それを無駄にするな。
ฉันปล่อยให้มันสูญเปล่าไม่ได้หรอก
でも。
แต่ว่าหัวหน้า
それに
อีกอย่างหนึ่ง
ヘルミニアの答えは初めから出ている。
นางแม่มดนั่นได้ตัดสินใจไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ
バルジェロ。
แกนี่ฉลาดจริงๆเลย
ティツィアーノ！
ทีเซโนคือยังไงเสีย ตัวเลดี้เนี่ยก็คิดจะสังหารอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะตอบยังไงก็ตาม
かて
แต่แก๊งของพวกเรา
ティツィアーノ。
ทีเซโน
ティツィアーノ。どうせいつものジョークだろ。なあ。
นี่นายกำลังแกล้งตายเป็นมุกตลกของนายใช่ไหม
ジョークだって言えよ、ティツィアーノ。
บอกมาสิว่ามันเป็นเรื่องตลกเป็นมุกของนาย
前を向けピエロ。
มองไปข้างหน้าสิเปียโร
背後にはもう何もない。
อดีตของพวกเราไม่หลงเหลืออะไรอีกแล้ว
<laughs> いい目よ、バルジェロ。
ดูตาพวกนั้นสิบาเจโล ตาที่ลุกโชนนั้นมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังเหรอ
あんたには買えないぜ。俺たちの財産を。
มันคือสิ่งที่ความร่ำรวยของแกซื้อไม่ได้ยังไงล่ะ ท่านหญิงเฮอร์มิเนีย
へえ、何ですのそれ。
อย่างนั้นหรอกเหรอสิ่งนั้นมันคืออะไรกัน
富なんかよりよっぽど価値あるものだ。
มันคือสิ่งที่ มีค่ามากกว่า ทรัพย์สินเงินทองอัญมณีหรือทองใดๆ
俺たちは互いを
มันคือ
信頼している。
ความซื่อสัตย์ของสหายของฉันยังไงล่ะ ความซื่อสัตย์และภักดีนะครับ trust มันแปลว่าความเชื่อใจนั่น
ヘドが出ますわ。
แกทำให้ฉัน รู้สึกแย่จริงๆ
そんなものに値打ちはなくてよ。
ความเชื่อใจ สหายพวกพ้องอย่างนั้นเหรอ พวกนี้มันช่างไร้ค่าเหมือนกับ ผงธุลีอย่างนั้นแหละ
あなたにも今ここでわかりますわ。
เหมือนกับสิ่งที่ฉันกำลังจะโชว์ให้พวกแกเห็นนี้
富の前にひざまずきなさい。
จงคุกเข่า ให้กับอำนาจแห่งเงินตราเสีย
僕のすべきことです。
แน่นอนว่าถ้าเสียงเพลงยังเงียบงันแบบนี้ หมายความว่า
よし、
นี่
任せろ。
ยังไม่ใช่ของจริง
私が。
ワイドよし。
せい、冴えてるわ。
あとはお願いします。
氷よ、凍て尽くせ。
風を切る。
さあ。
やるぞ。
ダブルスティング。
踊りましょう。評価よ。乱れ酒。
しぐれよ、この程度。
เพราะว่าบอสแต่ละตัวยังไง
ああ。
บอสแต่ละตัวก็ต้องมีพลังปีศาจนะครับ พลังของแหวนน่ะ
チャンスです。
ซึ่งเหมือนกับไอตัวที่เราสู้ chapter ที่แล้วนะ ไอตัวนี้มันก็ต้องมีเหมือนกันดังนั้นก็ต้องรอดูว่า พลังปีศาจอะไรที่จะมาสู้กับเรา
やり遂げる。いこう。すべて打ち抜く。
私を待つ人のために。
集中していこう。
私だって。
へっ、好機だ。
氷よ、かの者を砕け。
一掃して終わった。
やるじゃないの。
เป็นไปไม่ได้หรอก
お前が
พวกแก
バルジェロに力をもたらした。
มอบความแข็งแกร่งให้กับบาเจโล ในสิ่งที่มันไม่คู่ควรมี
お前さえいなければ。
ถ้าพวกแกไม่มายุ่งแล้วก็
ちくしょう。ちくしょう。
เจ็บใจจริงเชียว
その。
เอ๊ะแหวนนั่น
俺は信じている。自らの力を、
ฉันเชื่อในสัญชาตญาณของฉันเอง
仲間の意志を。
และฉันก็เชื่อในพรรคพวกของฉัน
俺たちは負けない。
พวกเรา จะไม่มีวันยอมแพ้ นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้
お黙りなさい。
หุบปากเจ้าเด็กโง่
信じる？
พวกแก
そんな醜いもの。
เชื่อในสิ่งที่น่าขยะแขยงพวกนั้นได้ยังไง แล้วก็อ้วกออกมาเหรอ
あ
แก
あ、おぞましい。
ทำให้ฉันขยะแขยงไปถึงหัวใจ
仲良くお仏を舐め合って。
ไปถึงขั้วหัวใจ พวกแกมันคือสิ่งมีชีวิตที่น่าขยะแขยง ราวกับพวกแกเป็นสัตว์ร้ายที่เลียบาดแผลซึ่งกันและกัน
この忌々しいゴミ虫どもが。
พวกแกมันคือแมลงมดปลวกเศษสวะที่มาเกาะกินที่บ้านที่สวยงามของฉัน
虫のクソを信じるくらいなら行った方がマシですわ。
คือ I would sooner die than believe in world คือขอตายดีกว่าที่จะได้เชื่อในสิ่งที่พวกแกเป็นอะไรอย่างงี้มั้ง
信じるに足るのは
ไม่สิ
この自分と。
แทนที่จะเชื่อในพวกแกฉันเชื่อในสิ่งที่สองสิ่งเท่านั้น ก็คือตัวฉันเอง แล้วก็ความร่ำรวยของฉัน
富だけです。もっと
อำนาจ
もっと力を。
ฉันต้องการอำนาจไม่ใช่สิอันนี้คือพลังฉันต้องการพลังมากกว่านี้
命宿りし指輪よ。
โอ้เจ้าแหวนศักดิ์สิทธิ์เอ่ย
真なる力を。
ขอพลังที่บริสุทธิ์ให้กับฉันด้วยเถิด
真なる姿を
ข้าขอให้เจ้า
我に与えたま
มอบร่างที่แท้จริงให้กับข้า
え。ああ。
マジに魔女じゃん。
หนังนี่เป็นแม่มดจริงๆ
肉塊となって反省しなさい。
โอ้ชอบเสียงที่มันเป็นกลายเป็นเสียงปีศาจไปด้วยนะครับ มันบอกว่าจะฉีกเลือดเนื้อเราเป็นชิ้นๆ
私の富を奪おう。
กล้าดียังไงที่เอามือสกปรกของแกมาแตะต้องทรัพย์สินของฉัน
この世の富は
ความมั่งคั่งทั้งโลกนี้ต้องเป็นของฉันของฉันคนเดียว
私のもの。
そんなに好きなら
ถ้าแกรักทรัพย์สินเงินทองของแกมากขนาดนั้นเหรอ
富と一緒にくたばりな。
ก็ขอให้เอาพวกมันกลับลงนรกไปด้วยเถอะ
だが俺たちの大事なものは返してもらう。
แต่เราจะไม่ไปไหน จะไม่ไปไหนจนกว่าจะได้คำสัญญาพวกเราคืนมา
俺たちはあんたを倒し、新たな時代を作る。
วันนี้ แกจะต้องตายและสร้างยุคใหม่ขึ้นมาใหม่
こんな大物が相手とは
โอ้โหตัวมันใหญ่เนี่ย
義賊冥利に尽きる。
โอ้มี17 point จริงๆคือเนื้อเรื่องแบบนี้ที่มันจะมีตัว NPC มาเกี่ยวข้องเนี่ย เสียดายที่มันไม่ได้เอา NPC มาเป็น มาต่อสู้ด้วยมาแจมมาเป็นแบบตัวช่วยหรืออะไรเงี้ยให้มันมีบทบาทในการต่อสู้ด้วยนะครับมันก็จะทำให้แบบ มีพลังอะไรมากขึ้นนะครับ อย่างตัวบาจิโร่เมื่อกี้มันก็เป็นแบบมีส่วนสำคัญของเนื้อเรื่องมาโดยตลอดแต่พอต่อสู้เนี่ยมันก็หายไปแต่ตามบทมันเหมือนมันสู้ด้วยอะไรเงี้ยน่าเสียดายมันน่าจะแบบ มาช่วยซับอะไรก็ได้อะให้มันมีบทบาทอะไรบางอย่าง
ちょっと失礼。
ダブルスティック。ここが弱いのか。
終わらせます。
いい子ね。やれ。
化粧を直さないと。
炎よ、燃えろ。
มัน วางพิษ
さあ、
โอ้โหวางพิษเผา
どう。
SP
危ない危ない。
踊りましょう。
あとはお願いします。
評価よ。乱れ酒。
あとは頼んだぜ。
しぐれ。
あ、灼熱の炎よ。吹き上がれ。
任せたぞ。
神の前にひざまずきなさい。
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
俺がやる。
ลำบากแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เอาตัวขวานมานะครับ แล้วก็ตัวหลังนี่ดันมาตายก่อนด้วย มันแพ้ขวานแต่เราไม่ได้เอาตัวเอาขวานมา ตอนนี้ผมพยายามหาจุดอ่อนอยู่
いいぜ、任せとけ。ちょっと失礼。
ダブルスティング。
決まりました。
あとは任せた。
หนังสือนี่เอง
どうよ。集中していこう。
やり遂げる。
これが商売人の意地ってもんだ。
化粧を直さないと。
計算通りだ。
チャンスです。
任されました。
えい！
じゃっ。見極めてやる。
お任せします。
聖火の光を清めたまえ。
しびれるだろう。氷を切り裂け。どれだけ持つかな。
いいわ。
ただではおかない。
危ない危ない。癒しの奇跡を与えたまえ。
助かったわ。
しびれるだろう。
さあ。私だって。
あとはお願いします。
しびれるだろう。
どうしましょう。
よし、任せろ。
だ
あとは頼んだぜ。
โอ้โหใส่รัวๆเลยนะ
ちょっと失礼。見えた。
ごきげんよう。
おじき。
化粧を直さないと。今です。
計算通り。いや。
見極めてやろう。
集中していこう。行くぞ。僕はみんなを助ける。
お任せします。
聖者の光よ、
あとは任せた。
清めたまえ。
イカズチよ。いいね。この程度では不合格。
ああ。
แหวนของข้า
ああ。
終わりだ、ゴッドマザー。
มันจะจบตรงนี้แหละ เลดี้เฮอร์มินี
渡しませんわ。
แกจะได้ไปไม่ได้หรอก
私の。
ทั้งหมดเป็นของข้าของข้าแต่เพียงผู้เดียว
あ、あいつ。
เดี๋ยวสิ
もう片はついた。
งานของเราจบลงแล้วล่ะ
誰にも。
ฉันจะปล่อยให้พวกมันได้ไปไม่ได้หรอก
誰にも。
จะไม่มีวันไม่มีใครได้มันไป ใช่แล้ว
これでいい。
มันสมควรจะเป็นแบบนี้
私のものですわ。
ทั้งหมดนี่ต้องเป็นของฉัน
これは私のすべて。
ทองทั้งหลายอัญมณีทั้งหลาย
富こそ。
ความมั่งคั่งทั้งหมดนี้จะต้องเป็นของฉันคนเดียว
くっそ寒いな。
ทีเซโนบ้าจริงมันหนาวมากเลย
あらら、パンも凍ってら。
เปียโร อันนี้เด็กแก๊งพวกเราในสมัยเด็กๆสมัยละอ่อนนะใช่แล้วขนาดขนมปังอะยังกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยอะ
誰かが寒い思いを。
するのは
ถ้าเกิดว่ามีใครคนหนึ่งในหมู่พวกเรารู้สึกหนาวเหน็บแล้ว
誰かが火を独り占めするからだ。
ก็เพราะว่ามีใคร hogging the flame ยังไงล่ะ มีใคร hogging the flame หมายความว่าไง อย่างนี้หรือเปล่า มีใครแบบบังไฟหรือเปล่า คือเปรียบเปรยว่าแบบถ้ามีใครที่ลำบากก็แสดงว่ามีอีกคนหนึ่งเบียดเบียนอะไรเงี้ย น่าจะประมาณนั้นนะครับ
へへ、火はみんなで分け合わなきゃな。
นี่ไงถูกต้องเลย เปียโรก็บอกว่าหมายความว่าเราจะต้องแบ่งความอบอุ่นให้เท่าๆกันใช่ไหมหัวหน้า
そういうことだ。
ถูกต้องแล้ว
この街を少しはマシな街にしようぜ。
แต่ว่าเมืองนี้มันจะไม่หนาวเหน็บแบบนี้ตลอดไปหรอก เราจะต้องเปลี่ยนเมืองนี้ให้ได้
俺たちの手でさ。
ด้วยน้ำมือของพวกเราเอง
ティツィアーノ。
ทีเซโน
少しはマシな街になったか。
นายคิดยังไงกับเมืองของเราในตอนนี้
行こうぜ、バルジェロ。
ไปกันเถอะหัวหน้า
もう新入りじゃないな。
เราเดินทางมาด้วยกันอย่างเนิ่นนานนะ มาไกลมากเลยนะ
あんたの力があってここまで来れた。
แน่นอนว่าคงจะมาถึงจุดนี้ได้ถ้าหากไม่มีนาย
礼を言う、相棒。
ยังไงก็ให้คิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านของพวกนายเสมอนะ สหาย โอ้โหเดอะแก๊งใหญ่โต
ゴッドファーザー。
ท่านลอร์ดบาเกียโล
うん、その呼び方はよせ。
อย่าเรียกฉันแบบนั้น ไม่ต้องเรียกฉันแบบนั้นหรอก
俺の目は確かだった。
ผมเนี่ยตัดสินใจถูกแล้วที่คิดที่จะตาม
さあ、
นายท่านอะไรอย่างเงี้ย
行こうぜ。仕事がクソ済みだ。
เอาพวกเราไปทำงานกันเถอะ เมืองนี้มันซ่อมตัวเองไม่ได้หรอกนะ มันเปลี่ยนตัวเองไม่ได้หรอกนะ
ああ。
ถูกต้อง
強欲の魔女にも買えなかったものが一つある。
สุดท้ายแล้วมันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ความมั่งคั่งของนางแม่มดนั่นซื้อไม่ได้
あんたらの
มิตรภาพ
絆だぜ。
ที่แท้จริงยังไงล่ะ เพื่อนแท้ยังไงล่ะ
クールだ。
ได้เวลาไปละไอ้ย่า บาเจโลในภาพ artwork นี่อย่างหล่อเลยเนี่ย ก็เหมือนกับภาพที่เป็นพิกเซลนะครับ จบ chapter แห่งความมั่งคั่งของเฮอร์มิเลียนะครับผม แล้วก็ได้แหวนของเฮอร์มิเลียมาด้วยนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมที่ติดตามเนื้อเรื่องก็จะได้ คลาย เรียกว่าอะไรล่ะความคาใจของเนื้อเรื่องไปอีก chapter หนึ่ง นะครับทุกคนก็คงจะอยากรู้ว่าเอ้ย chapter นี้ มันมีอะไรเกิดขึ้น chapter นี้มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับคนที่เล่นเองนะครับ ก็มันก็เป็นอย่างนี้นะครับผมสำหรับ chapter นี้ นะครับ แล้วก็มันก็จะเหลืออีกบทหนึ่งก็คือบทแห่งอำนาจที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ เล่นบทของความ บังคั่งไปแล้วแล้วก็ชื่อเสียงไปแล้วเหลือบทแห่งอำนาจนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเนื้อเรื่องที่จะต้องใช้เวลาอีกประมาณ2ไลฟ์ในการเคลียร์นะครับ ผมคิดว่าหรือว่าตั้งใจว่าจะเคลียร์ให้ได้ก่อนที่ผมจะ move on ไปเกมอื่น อย่างน้อยคือ3อันนี้คือหลังจากนี้มันก็คงจะมีอะไรต่อแหละแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับเอา3อันนี้ให้เคลียร์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายาม ตัดคลิปเนื้อเรื่องแยกให้ถ้าเป็นไปได้นะครับ สวัสดีคุณเคซีมอนเตอร์ไม่ใช่สิ